สวัสดีครับ FC พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ วันนี้ ผมจะพูดถึงเรื่องอาหารกระต่ายนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ใช้เป็นอาหารหมูนะครับเป็นอาหารหมู ก็ หลังจากใช้ไประยะหนึ่งนะครับตอนนี้อาหารหมูก็เริ่มที่จะปรับราคาขึ้นนะครับส่วนอาหารกระต่ายผมไม่เคยใช้นะครับก็เห็นเขาว่าอาหารกระต่ายก็ราคาก็ปรับขึ้นเหมือนกันครับ อาหารหมูตอนนี้อยู่ที่ผมเคยซื้อล่าสุดก็500กว่าบาทนะครับส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้350นะครับมันแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา350เป็นอาหารวัวขุนนะครับสำเร็จรูป วัวขุนอายุ6เดือน นะครับ อันนี้เป็นกระสอบที่2แล้วนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ก่อนใช้ก็มีความกังวลเหมือนกันว่ากลัวว่าจะท้องเสียนะครับป้าก็ว่าได้ลองแล้วก็ไม่เสียนะครับ มีเพื่อนเพื่อนแนะนำมาว่าให้ใช้อาหารวัวนมนะครับอาหารหนองโพ แต่ก็ หาแถวนี้มันหาไม่มีครับไม่มี ก็ผมก็เลยใช้เป็นอาหารวัวขุนเนี่ยครับ ตั้งแต่ใช้มาไม่มีอาการท้องเสียนะครับน้ำหนัก30กิโลกรัม ราคาที่นี่นะครับมุกดาหารก็ อยู่ที่350นะครับ ผมถือว่ามันถูกดีนะครับถูกกว่าอาหารหมูเยอะเลย ตอนนี้อาหารหมู500กว่านะครับไม่ต่ำกว่า500นะครับแต่ละยี่ห้อ ตัวนี้มีอะไรครับมี เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ถ่ายคนเดียวอาจจะใส่ๆหน่อยนะ ก็จะมีนะครับโปรตีนไม่น้อยกว่า 12% นะครับนี่ โปรตีนไม่น้อยกว่า 12% แล้วก็มีไขมันนะครับมียูเรียด้วยนะครับมียูเรีย นี่ฮะ มียูเรีย นะครับส่วนเม็ดมันเดี๋ยวไปดูที่คอกกระต่ายผมพาไปดูนะครับ ก็ตั้งแต่ให้มาก็ไม่มีอาการท้องเสียนะครับเดี๋ยวไปดูที่คอกกระต่ายกันครับครับก็มาดูที่คอกกระต่ายกันนะครับ จะพามาดูสีของอาหารวัวนะครับสีของอาหารวัวขุน อันนี้ เพิ่งคลอดครับ ดูสีอาหารวัวนะครับ ก็ สีก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับสีจะประมาณนี้ อาจจะสีเข้มๆหน่อยครับ สีจะเข้มๆหน่อย ก็ต่างจากอาหารหมูเยอะสีนะครับต่างจากอาหารหมูเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่ผมให้มาผมก็ให้ประมาณนี้นะครับ ให้ประมาณนี้ เช้าเย็น ต่อตัว ก็มาแชร์ประสบการณ์ครับหลังจากที่อาหารหมูนะครับ แล้วก็อาหารกระต่ายนี่ปรับราคาขึ้นนะครับ อันนี้มันก็ช่วยลดต้นทุนได้นะครับ แล้วก็เป็นพวกเสริมก็พวกหญ้านะครับ ถ้าเป็น แม่เพิ่งคลอดก็ให้ข้าวโพดหน่อยนะครับตัวนี้เป็น ต้นข้าวที่ผมตัดมา ไม่ค่อยกินนะครับ แล้วก็ฟางตอนนี้ฟางหายากแล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้าทำนา ฟางก็จะ หายากนิดนึง ตอน วันนี้ที่กำลังถ่ายเป็นตอนกลางวันนะครับก็บ่ายแล้วล่ะ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ผมก็ให้อาหารวัวหมดเลยนะครับ พวกนี้ก็ให้อาหารวัว ครับ บริเวณคอกก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อป้องกัน หมาแมว เข้ามานะครับก็ เราต้องกันไว้ก่อนนะครับเห็นเพื่อนๆ เห็นของเพื่อนๆนี่ไม่มีคอก รอบนอก วางไว้นะครับหมามันดึงกรง ดึงทั้งกรงเลยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้กระต่ายตกใจ ช็อกตายได้นะครับ ครับก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับมาแชร์ให้ FC พี่น้องนะครับได้ รู้นะครับว่าควรจะใช้อาหารอะไรนะครับมันแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับ ก็อะไรที่มันลดต้นทุนได้ก็ลดนะครับ ให้ดูอีกทีว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับนี่ อันนี้หมดไปแล้วกระสอบหนึ่งเนี่ย <coughs> ยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้ นะครับ แล้วก็ Balance รุ่น Balance นะครับ ก็หา อาหารวัวนมไม่มีนะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้ไปก่อน มันก็ใช้ได้นี่ครับ ครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ